สวัสดีครับผมช่างดุกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรงรองทรงต่ำกันนะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ วันนี้นายแบบของเรานะครับ น้องขิงนะครับ จากบ้านบัวนะครับ รองทรงต่ำจะขึ้นแค่ติ่งหูนะครับ ด้านหลัง ข้างๆก็จะประมาณหนึ่งหวีใหญ่นะครับ จะขึ้นไม่สูงนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ รองทรงต่ำค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมจะถนัดเป็นฟันรองนะครับ ตอนนี้ยังใช้เบอร์หนึ่งอยู่นะครับสะบัดอยู่นะครับ ทรงเดิมลูกค้าค่อนข้างจะตัดมาดีอยู่นะครับ โอเคครับทำงานง่ายเลยนะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ ด้านข้างครับ ขึ้นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ รองทรงต่ำขึ้นจะประมาณสักหนึ่งหวีเล็กนะครับ พยายามอย่าขึ้นสูงนะครับ ผมลูกค้าเป็นคนผมชี้นะครับ ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับฐานเดิมตัดมาดีนะครับ ช่างคนเก่าทำมาดีอยู่ครับ ไม่ต้องแก้อะไรมากมายนะครับอันนี้เลยทำงานง่ายนะครับ วันนี้ผมใช้เวลาตัดจริงๆไม่ถึงสิบนาที ประมาณสิบนาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะด้านบนไม่ได้ตัดออกอะไรมากมายนะครับ จะซอยนิดเดียวนะครับ ด้านหน้าครับ ใช้แบตเตอรี่ตัดออกเลยนะครับ ด้านหน้า แล้วค่อยไปเก็บซอยนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นฟันเปล่านะครับสะบัดเชื่อมนะครับ ช่างใหม่ๆผมถ้ามือยังไม่นิ่งผมไม่แนะนำนะครับ ให้ทำตามนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ แนะนำให้ใส่เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ถ้าพลาดมันจะขึ้นเป็นกลางเลยนะครับ รองทรงต่ำเป็นทรงครูนะครับ ตัดยากมากครับ ช่างใหม่ๆก็พลาดพลาดบ่อยนะครับ ช่างเก่าก็ยังพลาดนะครับ นี่ใช้เป็นฟันเปล่านะครับ เบอร์ศูนย์นะครับ ตวัดเชื่อมนะครับ จะสังเกตนะครับ ผมจะโยกฟันไปมาไปมานะครับ แบตเตอรี่ผมจะสามารถปรับฟันขึ้นลงได้นะครับ อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ แต่ผมชอบตัดแบบนี้นะครับ มันง่ายดีครับ ต่อไปผมใช้เป็น trimmer นะครับ ในการกันขอบหรือแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ ผมใช้เป็นของเคไมนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ไม่ต้องกันเข้าลึกนะครับ เอาแค่ตีนๆผมนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม